นะครับมี psyllium husk อ่าแล้วก็อาจจะบางบริษัทอาจจะมีโปรไบโอติก นะครับที่เราได้ยินกันบ่อยๆโปรไบโอติกคือจุลินทรีย์ที่ดี แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับดีไดมอนด์จะเพิ่ม นะครับเรามีไฟเบอร์จากผักและผลไม้ ยี่สิบเอ็ด ชนิด นะครับที่เราเรียกว่าเกรด superfruit นะครับ superfruit fruit แปลว่าผลไม้นะครับเป็น superfruit เลยนะสารต้านอนุมูลอิสระนู่นนี่เยอะแยะมากมาย นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำก็คือ psyllium husk นะครับเทียนเกล็ดหอย นะครับก็จะทำหน้าที่คือดึงพวกไขมันต่างๆออกจากลำไส้ของเรา นะครับ ตัวที่สามก็คือโปรไบโอติก นะครับโปรไบโอติกตัวที่ดีที่สุดชื่อ บี ซี สามสิบ นะครับตัวนี้จะเข้าไปทำหน้าที่ช่วยย่อยโปรตีนครับช่วยย่อยพวกเนื้อสัตว์อะไรก็ตามที่มันค้างอยู่ในลำไส้เราเยอะๆมันจะย่อยออกไปทำให้เราสามารถขับถ่ายพวกสารพิษจากร่างกายได้ แล้วเราก็เพิ่มพรีไบโอติกเข้าไปพรีไบโอติกคืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดีครับซึ่งหลายๆบริษัทไม่ได้ใส่สิ่งไม่ใส่ตัวนี้เข้าไปดังนั้นเมื่อโปรไบโอติกเนี่ยมันเข้าสู่ลำไส้ของเราเจอกรดในกระเพาะอาหารตายหมดครับดังนั้นมันเลยไม่ได้ใช้งาน แต่ของเราเนี่ยเรามีพรีไบโอติก ซึ่งเป็นตัวทำให้โปรไบโอติกของเราแข็งแรงดังนั้น ในฟังก์ชันของการล้างลำไส้นะครับด้วย สมุนไพรหรือใดๆก็ตามเนี่ยจะสู้กลุ่มของไฟเบอร์ของเราไม่ได้ นะครับแล้วก็หนึ่งกล่องนะครับบรรจุสิบซองนะครับซึ่งผมเชื่อว่าในท้องตลาดเนี่ยทุกท่านอาจจะเคยเจอนะห้าซองเจ็ดซองว่ากันไปแต่ของเราเนี่ยบรรจุสิบซองราคาหกร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยคะแนนอันนี้เริ่มต้นธุรกิจได้เลย นะครับนี่คือสินค้าตัวแรก นะฮะสินค้าตัวต่อมานะครับผมอธิบายตามนี้แล้วกัน นะครับกลุ่มที่สองที่เราแนะนำเลยเป็นกลุ่ม nutraceutical ตัวนี้อาจจะเป็นนางเอกของดีไดมอนด์ทุกนะครับ คือวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับมีปัญหาสุขภาพแบบเฉพาะจุดเฉพาะโรค นะครับคนส่วนใหญ่มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูง คนส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของหัวใจนะครับการเต้นหัวใจผิดจังหวะนะครับหัวใจขาดเลือดลิ้นหัวใจรั่วหรืออะไรก็ตาม หรือบางคนที่มีปัญหาเรื่องไขมันความดัน นะครับผมเชื่อว่าเรื่องไขมันความดันนี่เป็นเรื่อง basic ส่วนใหญ่เจอแม้กระทั่งตัวผมเองนะเพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตบันเทิงเหมือนกันนะครับดื่มเหล้าเยอะนอนพักผ่อนไม่เพียงพอสุดท้ายปัญหาก็คือความดันสูงนะครับต่อมาก็คือเรื่องของข้อเข่าข้อกระดูกนะครับเรื่องของโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ นะครับปัญหาที่เกี่ยวกับข้อต่อต่างๆเนี่ย ถามว่าโดยส่วนใหญ่นะครับผู้สูงอายุหรือผู้ใหญ่นะครับที่คุณหมอเวลาไปเจอคุณหมอคุณหมอจะแนะนำว่าให้ทานแคลเซียมเยอะๆให้ทานคอลลาเจนเยอะๆนะครับแต่ปัญหาคือเรากินแคลเซียมแบบไหนล่ะเราต้องกินคอลลาเจนแบบไหนล่ะไม่ใช่ว่าเราเดินไปซื้อที่ไหนแล้วก็สามารถจะทานได้เลย เพราะนั้นเนี่ยทั้งสี่ตัวนี้จึงเป็นนวัตกรรมของโรงงาน นะที่ชื่อว่า Quality Plus นะครับโดยคุณหมอที่ชื่อว่าคุณหมอไอซ์เขาก็เลยออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวนี้กลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ไปดูแลเฉพาะจุดเฉพาะโรคใครมีน้ำตาลในเลือดสูงทานตัวนี้นะครับ กล่องสีเขียวนะครับสารสกัดหลักคือมะระขี้นกซึ่งเรารู้อยู่แล้วมะระขี้นกช่วยลดลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับเพิ่มการสร้างอินซูลินทำให้ตับอ่อนแข็งแรงนี่แหละครับตัวนี้น้ำมันตัว อัลฟาไดโทนิกอันนี้ผมให้ดู นะครับผลิตภัณฑ์จะเป็นแบบนี้ จะเป็นจะเป็นคล้ายๆ double stem cell สมัยก่อนนะครับฉีกซองกรอกปากนะครับหนึ่งซองบรรจุสองกรัม ใช่เป็นผงครับสามารถฉีกซองแล้วกรอกใส่ปากได้เลยไม่ต้องกินน้ำตามหรือถ้าเกิดอยากกินน้ำตามก็กินได้ไม่มีปัญหานะครับ หนึ่งกล่องบรรจุสามสิบซองทานได้สามสิบวัน สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพในด้านของน้ำตาลในเลือดสูงนะครับตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบไปจนถึงประมาณสองร้อยนะครับทานแค่วันละซองถ้าเลยสองร้อยขึ้นไปนะครับแนะนำว่าให้ท่านทานเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซอง อันนี้คือสำหรับคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ตัวต่อมานะครับตัวนี้นะครับสารสกัดหลักก็คือกระเทียมครับ ก็เรื่องของไขมันความดันชัดเจนอยู่แล้ว นะครับปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอนะครับก็คือไขมันในเลือดสูงหรือไตรกลีเซอไรด์ นะครับพวกนี้มันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้เลือดของเราเนี่ยเคลื่อนไหวได้ไม่สะดวก ดังนั้น การล้างนะครับสารพิษการล้างไขมันพวกนี้ออกจากร่างกายมันจะมีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าอะไลซิน ซึ่งมันจะหาได้เยอะมากๆเลยในกระเทียม จะเป็นกระเทียมสดกระเทียมโทนกระเทียมแช่กระเทียมอะไรก็ตามมีสารที่ชื่อว่าอะไลซินเนี่ยค่อนข้างเยอะมากดังนั้นวันนี้บริษัทได้สกัดออกมาเป็นซองเหมือนกัน ก็เป็นซองเหมือนกันเอาง่ายๆว่า นี่ครับ เป็นฉีกซองกรอกปากเหมือนกัน นะครับนะในรูปแบบผงนะครับสามารถเทใส่ปากได้เลยอ่าดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย นะครับทานวันละหนึ่งซองสำหรับคนที่มีปัญหาความดัน ตัวนี้นะครับสีแดงอ่า เอช อาร์ ที Multicare Complex นะครับก็คือตัวฮอทรอนฮอทรอนเขามีสารสกัดที่สำคัญที่ไปช่วยบำรุงหัวใจโดยตรง ตัวนี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหัวใจอันนี้ตัวนี้โดยตรงเลยนะครับแล้วการชะลอวัยสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ทานผลิตภัณฑ์ชะลอวัยหมอจะแนะนำว่าอาหารเสริมที่ควรทานคือโคเอนไซม์ คิว เท็น มันก็อยู่ในนี้ด้วย นะครับดังนั้นตัวสารสกัดหลักเขาคือฮอทรอนแล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น ที่อยู่ในตัว เอช อาร์ ที ตัวนี้นะครับเขาจะช่วยบำรุงหัวใจทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยยืดหยุ่นตัวได้ง่าย นะครับถ้าหลอดเลือดเรายืดหยุ่นตัวได้ยากเนี่ยปัญหามันคือเปราะแล้วก็แตกครับ ดังนั้นการบำรุงหลอดเลือดการบำรุงหัวใจจึงใช้ตัวสีแดง นะครับตัวสีเหลืองนะครับมีสารสกัดจากโบมิเลนนะครับสารสกัดจากตัวสับปะรดอ่าโบมิเลนตัวนี้นะครับเขาช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งช่วยเสริมสร้างน้ำในข้อในเข่าในกระดูกของเรานะครับเวลาเราใช้งานข้อเข่าของเราไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขาอะไรต่างๆก็ดังแก๊กอะไรเงี้ยครับหรือเข่าก็ตามนั่งลุกลุกปวดยากเย็นเหลือเกินเพราะว่าข้อต่อของเรานะครับน้ำมันทรุดตัวนะครับน้ำมันหายไปข้อต่อที่มันเป็นเนื้อเยื่อบางๆเนี่ยมันก็ค่อยๆสลายไปก็กลายเป็นกระดูกมาขัดสีกัน พอกระดูกมันขัดสีกันแรกๆก็ไม่ค่อยเป็นอะไรครับหลังๆมันก็เริ่มปวดเริ่มเจ็บ อ่าพออากาศหนาวอากาศเย็นก็เริ่มปวดขาปวดเข่าอันนี้จะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุแต่จริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วครับวัยรุ่นก็เป็นกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าใช้ชีวิตหนักนะครับหรือว่าเล่นกีฬาหนักๆนู่นนี่นั่นสักพักหนึ่งมีปัญหาละนะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับเราเนี่ยมีสารสกัดหลักอยู่สามตัวก็คือสารสกัดจากสับปะรดที่ที่เรียกว่าชื่อที่ชื่อว่าโบมิเลนมีคอลลาเจนนะครับเป็นคอลลาเจน type ทู ดูแลเรื่องของข้อเข่าข้อกระดูกโดยตรงและตัวที่สามก็คือ เค ทู ครับ ตัวสารสกัดที่ชื่อว่า เค ทู เนี่ยมันจะเป็นตัวนำพาแคลเซียมและคอลลาเจนเข้าสู่กระดูกของเราได้ง่ายขึ้น การที่เราทานคอลลาเจนหรือแคลเซียมปกตินะครับมันจะไปฉาบเคลือบอยู่ข้างนอกกระดูกของเราแล้วมันเกิดปัญหาอะไรครับกระดูกโอนกระดูกใหญ่ขึ้นนะครับหรือว่ากระดูกมันปูดเป็นบางจุดนั่นแหละมันคือแคลเซียมเข้าสู่กระดูกไม่ได้ดังนั้นเรามี เค ทู ครับที่จะนำพาแคลเซียมพวกนี้เข้าสู่กระดูกได้ทั้งหมดสี่ตัวครับราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทสามสิบสอง ก็คือดูแลได้หนึ่งเดือน ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพด้านใดด้านหนึ่งสามารถแนะนำนะครับหรือว่าถ้าจะดูแลปกป้องไม่ให้เกิดปัญหาเราสามารถทานตัวนี้ได้ นะครับต่อมานะครับอ่านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวทีเด็ดของเราเหมือนกัน นะครับตัวนาโนเอนไซม์ยูฟู้ด นะครับตัวนี้เป็นตัวเอนไซม์นะครับที่เราสามารถจะทานได้มีผลไม้กว่าสามร้อยเจ็ดสิบชนิด ที่เขาสกัดออกมาอยู่ในหนึ่งซองนะครับชงน้ำดื่มนะครับปกติเอาง่ายๆผมบอกว่าการที่เราทานเอนไซม์สมัยก่อนนะครับคงได้เคยได้ยินนะครับเจนี่ฟู้ดนะครับในคนคนขอนแก่นดังมากยอดขายหลายพันล้าน นะครับก็เกิดจากตัวนี้นะครับ นะผลิตที่โรงงานเดียวกันนะครับนวัตกรรมไต้หวันเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าตัวเอนไซม์เนี่ยนะครับเป็นตัวที่สำคัญสำหรับการดูแลชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะเขาบอกว่าเออเราไม่เราไม่หายใจใน สามถึงห้า นาทีก็ยังอยู่ได้นะหรือบางคนเนี่ยไม่กินน้ำ สองสาม วันก็ยังอยู่ได้แต่เราขาดเอนไซม์แค่หนึ่งวินาทีก็ตายได้เลยดังนั้นตัวเอนไซม์ก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูระบบเซลล์ในร่างกายของเรา นะครับตัวต่อมา